วันนี้นะครับก็มาอยู่ที่บ้านหนองบัวบานนะครับ เราอยู่กับเพื่อนแล้วนะครับ เพื่อนตั้งแต่สมัยประถมนะครับ
อ๋อ ระลึกก้มหลังวะดิ
เออถ้าลืมก็ลืมเข้ามา
อ่า
นะครับน้องปีรัญญาครับ เขาจะไปทหารปีหน้านะครับ
ไปฮะบอกกูบ่ไป กูบ่ไป
ดาวนะครับ เป็นนี้ปีนี้เป็นปี 2564
ใช้ฟิลเตอร์ด้วยนะคะ
ใช้ฟิลเตอร์ค่ะ
อันนี้โดนัทนะ
ไหนเอามาดูกล้องสดก่อนด้วย อันนี้นะคะเราก็จะมา
เดี๋ยวไปเอา
ตำตะไคร้นะครับ
ไม่ใช่
กรุณาใส่ฟิลเตอร์ด้วยนะคะ
ไม่ใช่
เออมันมีฟิลเตอร์อยู่เลยอะ
เดี๋ยวค่อยไป
ตำตะไคร้นะครับ
ไม่ใช่ตำ
ตะไคร้
ตำตะไคร้นะครับ
ตำเครื่องตำเครื่อง
ตำเครื่องนะครับ
ตำเครื่องนะคะวันนี้นะคะ
ที่ก้อนยังตำตะไคร้
ตะเกียบ
มันได้มัน
ไม่
หมอธรรมดา
เพราะมันมีฐาน
บอกกับทายปกติเลย
ปลาเผา
คุยกันมันจะได้สนุกไงเวลามีเสียง
เอาไว้ทำตอนเอาไว้เปิดตอนกินข้าว ตอนนั่งคุยกันตอนอะไร ไม่ลืมอัดไว้นะไม่ได้พวกเรามันดูทุกรูปอยู่
อันนี้คือ
เอาไปเท
น้ำ
มันคืออะไร
สุดเย็น
มันคืออะไรอันนี้คืออะไร
เอาไปเททิ้งซะก่อนเนี่ย
ที่แรกว่าสอดเสือเอามาให้มาคือสอดเสือแล้วใช่ไหม
ตักชิมครับตักชิม
มึงที่ชิม
<laughs>
เออ อันหน่อยมันจะใส่บ่พอ
กำลังไงอ่ะ
เป็นไงครับ
กำลังไหนที
นั่งใดเนาะ
เป็นไงเป็นไง
เสียบอยู่ครับ
แซ่บบ่แซ่บ
เสียบอยู่ครับ
ตอนนั้นนั่งชิวๆแล้ว
เอาพี่เจก็มาที่
ไม่อย่าไปโยนทิ้ง
ตัวสาวก็ยังใครหน่อย
อย่าไปโยนทิ้ง
บอกตรงๆเลยเลย
ถึงว่าข้าไม่เลย มินมาเอา มีเดียว มินบังคับน้องต้องกินไหม
เราจ้าเราจ้าเราจ้า
จะได้ซื้อมาแพง
โอ้ เอามีดปาดเอา
ให้ดูนะเนี่ยมันหมัก
พี่ไม่กินเลย
อร่อยนะเลยเนาะ แต่สั่งมาเห็นอย่าง300 400
พี่ยังใครหน่อย
ซื้ออะไรหมด
ดูเอา
เป็นไงครับคุณเป็นไงครับเซียนหรั่งเซียนห
ขึ้นขึ้น
มันกินไข่เน่าเลย
ลัง
มาขึ้นแล้ว
เป็นไงครับ
ปานนั่น
แม่
ไม่ มันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น
แล้วมากินเรายังแสบกันเลยวะ
ล้างปากแล้ว
อ่ะตอนนั้นเป็นไงตอนนั้น
อร่อย
ก็อร่อยสิครับพี่
ไหนมารีวิวหน่อย
อาหารก็เป็นอะโวคาโดนะคะของ
อืม
แบล็คของอะไรนะ
ว่าแต่แม่กูซื้อมากูโยนถิ่ม หลังบ้านนี่เด้อ
ของแบคคาเนีย
ใช่
ของแบคคาเนียนะคะ จะเป็นลูกกลมๆแบบนี้นะคะ
เราแซ่บกว่าวะไอ้ว่าไอ้นี่ว่าถิ่มมาดิ
ที่แรกอ่ะ
คือแสบปะ
กินกับน้ำผึ้งจะอร่อย
ที่แรกอ่ะพี่นี่จะถามแม่มูจะสั่งมา5 โลไง
ไอ้สอนกินได้น่ะ
ข้างบ้านเขาก็ปลูก
ไอ้สอนกินหรอบ่ คือไข่เน่านี่
ก็มันยังไม่สุก
น่ะไอ้สอนยังงือกหัวคือไข่เน่า
แม่
นะครับไปไหนครับ
รอกินข้าวครับ
ไปไปไปเรา
ครับจังหวะนี้ก็ ชมบรรยากาศ ไปก่อนนะครับ
ห้องฝนจะตกแล้ว ฝนจะตกแล้ว
ครับถ่ายบรรยากาศครับ แจ้งขนาดนี้ฝนไม่ตกครับ นี่ครับทางเข้าบ้าน ตามทางก็จะมีแต่ฝูงไก่นะครับ เพราะว่าแถวนี้คนเลี้ยงไก่เยอะครับ
เอาติบข้าวนะ
ข้าวติดข้าวไหม
เพิ่งจะนึ่งข้าว
เอ้า
เดี๋ยวค่อยมาเอา แล้วก็เอาไก่มาเปลี่ยนด้วย
ไป ไก่บ่
ไก่
โอ้ไก่มาเปลี่ยนเอาเขาพร้อม
อ๋อ <laughs> โอเคโอเค เอา
นี่ก็จะเป็นหมานะครับ
ไอ้
ชื่อเต้าหู้นะครับ
เต้าหู้เต้าหู้เต้าหู้
กำลังนึ่งข้าวนะครับ
ยิ่งถ้าหนูเลิกหนูก็เลิกได้ หนูไม่ได้เลิกแบบถ้าหนูเลิกแบบหยุดกินหนูปวดหัว
รสชาติเป็นไงครับ
รสชาติเป็นไงครับ
เออ อะไรนะ
รสชาติเป็นไงครับ
นัวเลยเนาะ
นัวไหมครับ
ดีใจ นัวเลย
อันนี้โซสกิล
มึงสดเดี๋ยวหนังสดอันนี้ตัวมึงกับมึงในพริกแกงครับ
ว่าอาทิตย์ทำไม
ครับ
ฮะ
มานั่งลูกบอก ห่วยมาหากินโอไก่ตัวว่าโอไก่เนาะ โอ้ยนึกว่ามานั่งลูก
คือว่าถือเขามาน้ำ
เขาห้องตะหนึ่ง ไอ้นายมันถ่ายวิดีโอด้วยนะเขายูทูบด้วยนะ โอ้ ถ่ายวิดีโอด้วยนะคะเออ
ตอนไก่ไหม
สูตรไก่เป็นไงครับวะ
ลองลองลอง
รสชาติเป็นไงครับ
มากินกับแสบไอ้นัดใส่กะละมังกับข้าวปุ้นโลหนึ่งใส่ผักเขาใหญ่นะลุ้มล้อมล้อมกับแสบ
อร่อย
ไปพากันลง
โอ้แบบเปื่อยแบบออนเออ
อ่า
ตายตายแล้ววันนี้เนาะ
ไอ้
มันทัว
ให้มันเบิดเด้อเทลงนะ
ใส่ใบใส่ใบ ใส่ใบ
เหลือไปบันที่ล่า
เบิร์ดได้ปะเบิร์ดอยู่แล้ว
โอ้จะกินเบิดอยู่บ่
ไหน
หลายคนตักเอา
มา กอยใจไพลิน
มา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 ครับพี่น้อง ใช่แล้วบอลูก
เรียว
สวยสวย สวย สวยว่าอย่างวะ
มันก็อร่อยอยู่นะ
ยังไงครับเป็นไงครับ
เราสั่งมันในฝั่งนู้น
หมอนวดดอกกินกับเขาพอดี บ่เข้มดอกเออว่า พอดีแซ่บ พอดีแซ่บ
อาเด
ยายมาเบิ่งอันนี้เขาเนี่ย
เอาใส่ฝั่งนู้นมาเลย
ฮะ
อืม
อย่างล่ะ
นวดนวด
บ่นัวดอก
คนเด้อ
เออ
ใส่เดี๋ยวนี้ขึ้นนัวนัว
เออ บ่นัวบ่นัว คือแดงค่ะ
อ๋อ
บ่นัวซ้ำ
มันเย็น แค่ออกแค่ออกเต้แค่ออก
เดี๋ยว คือแกงเอียงแกงพะแนง
เออก็จะเก่งมาเรื่องนี่แหละ
ใช่ ขาดไป
แกงพะแนงไก่
มันเอาพริกแกงพะแนงมาใส่เฮ้ย
อย่าแซ่บแล้ว
มันจางบ่เอาสู้เอาอะไรมาเทลง ใส่สู้รสอยู่บ่
ใส่เนาะ
ปรุงไหม
สองรอบนะ
บ่จางจาง
บ่ เอาเลย
จาง
จางคักจางเนี่ย
จาง
จางยังเข้มเถอะ
จาง
ห่วยโควิดบอกมึงเหรอ
เออเข้มอยู่
อืม
ตอนแรกกูเป็นหยังตอนต่อไป
เออนะ
ยายนัวแล้ว
ใช่เหรอไม่พอ
เอาละ
แซ่บแซ่บ
มา
เอาละ
เอาละ เอาละ
ไงเต้
พอแล้วเอามาเบิร์ดกับปุ๊กหัน
เป็นไงเต้
งั้นก็มาชิม
อร่อยมากครับยังไม่ได้กินแล้วครับเตรียมข้าวเหนียว
อร่อยอยู่นะ
มาถอดตอนเที่ยงอยู่นี่
แซ่บอยู่ได้เหม็นมั้ยแม่
เอาละครับหลังจาก <laughs> โอ้ย เอาละครับหลังจากกินมา
โอ้ยายเอิญไปอาบน้ำ
10 กว่านาทีนะครับ
10 นาที
ให้พี่ได้ชิมหน่อยนะมันซ่าไหม มันซ่าไหม
เอาอีหลีบ่กินน้ำบ่
ไป
นี่
รู้สึกแน่นท้อง
อิ่มเลย
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
อิ่ม
คนทำมาแล้วครับ
กินข้าวปุ้นอืดบ่น้ำหลัง
ยามได้สิจบมือ
เอาน้ำกันมือว่ะ
จุกบัดนี้
ยามได้มันสิจบมือมันน่ะ
ก็ยังกินน้ำลายมันจุบัดนี้ มึงไง
อู้
แบบมืดเลย
เอาละมึงงานอะไรบันนี้ เอาละแยกย้าย
ฝาแดงความเนี่ย เฮ้ยขับรถมา
สาวผู้ดีสะอ่อนคน
ตอนนี้ก็ได้กลับมาที่บ้านแล้วครับฝนตกหนักมากเลยข้างนอก ฟ้าร้องด้วย ยาวมาก เดี๋ยวเดือนหน้าว่าจะไปตัดผมครับ ยาวเกิน นี่ฝนก็ตกอยู่นะครับฟ้าร้องไม่กล้าเปิดเน็ตครับ หนึ่งวันก็ ไม่มีอะไรครับตอนนี้ก็มาทำงานนะครับก็ ตอนบ่ายก็พักผ่อนไป ไม่รู้ว่าจะทำตอนไหนตอนเย็น